สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ผู้ใด ถือค่าน้อยแน่นอนถือค่าน้อยน้ำซ้อเขียวแน่นอนสาธุเด้อให้ออกมาปังๆเด้อ เลขเส้นใดไก่เขาให้เขา <laughs> ให้พี่น้องได้เงินได้โชคนำแน่เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามวันที่สามของเดือนเมษายนนะคะพี่น้องหกเจ็ดนะคะพศหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องคะอันตัวเลขแนวทางจาก เซียนอุดรนะคะ เซียนอุดรก็แตกเหมือนกันนะคะเซียนอุดรนะคะเดี๋ยวใจเบิ่งว่ามันแตกจังไดซ้อเขียวก็เคยบอกหลายเที่ยแล้วว่าให้จับตัวนี้มั่งอย่าไปเอาตัวจับคู่จับคู่ไม่ถูกไปเอาตัวนี้ว่าซั่นแม่นความซ้อเขียวอีหลีตามซ้อเขียวสังเกตมาเนาะพี่น้อง แตกของเพิ่นอีหลีแต่ว่ามันแตกผิดที่ผิดทางแตกแบบไม่ได้เงินน่ะแตกไม่เป็นน่ะจับคู่ไม่ถูกอ่าพี่น้อง คันสิเป็นจังซี่อย่าจับคู่ดีกว่าเป็นบ่พี่น้องขึ้นแต่โตเด่นมาวิ่งมาเลยแล้วก็ตัวประกบ เอาเลยนะคะสั้นก็จับมันโตประกบอยู่ในนี่ล่ะซุปนี่ล่ะว่าซั่นสี่ตัวห้าตัวนี่คู่กันรวดว่าซั่นโอ้ย ง่ายปานหยังพี่น้องอืม จับคู่ยามใดบ่เข้าจักเที่ย ไปออกตั้งแต่ตัวประกบพี่น้องเอ้ยซ้อเขียวละเงิดหลายพอแตกอ่า เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเลขก็ได้ งวดนี้คักอีหลีทุกสำนักจริงๆนะคะที่อยู่กับช่องซ้อเขียวนะคะงวดนี้พลาดไปบ่กี่คนเด้นะคะเซียนบ่กี่เซียนที่พลาดไปค่ะงวดนี้ โอ้ยเจ้าแม่นดีใจหลาย กับเซียนแต่ละเซียนเนาะเขามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนในซ้อเขียวได้เด้อค่ะพี่น้องสิเข้ามาใหม่มาเก่ากับสร้างซ้อเขียวยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็สวัสดีงามๆค่ะค่ะรักทุกคนนะคะสื่อใจให้ถึงกันนะคะพี่น้องโชคดีโชคมันกันสุขุสุขคนเด้อมาพบปะซ้อเขียวถือว่าบุญภาวาสนาทรงเด้อพี่น้องอ่าพบกันมื้อนี้ให้ฮอดมื้อหน้าจนกว่าชีวิตจะหาไม่จนกว่าช่องซ้อเขียวจะดับลงนะคะ <laughs> นะคะเบิ่งกันไปจังซี่ล่ะเบิ่งกันไปเรื่อยๆสู้ไปให้กำลังใจกันไปนะคะเมื่อท้อก็มีเมื่อสู้ก็มีซ้อเขียวก็ได้เมื่อใดเมื่อยล้าท้อจนบ่อยากเว้าจนแห้งบ่มีพุ่นละมันเมื่อยมันเมื่อยมาจากใจเด้พี่น้องมันเหนื่อยจากข้างในนะคะมันบ่ได้เมื่อยจากข้างนอกข้างนอกนี่เฮาเมื่อยก็สร้างมันลอยล้าผ้าแรงก็สร้างแต่ว่าในใจเราน่ะ มันสู้อยู่อะไรมันก็ยังได้ใช่ไหมแต่ถ้า แต่ถ้าใจเฮาเมื่อยร่างกายเฮาแข็งแรงตึงๆอยู่นี่โอ้ยเสื่อนให้เจ้าเฮ็ดรถงานกันคิดว่ามันสิออกมาดีเนาะพี่น้องมันออกมาไม่ดีนะคะแล้วก็บั่นทอนเจ้าของพร้อมเหนื่อยล้าแล้วก็บั่นทอนตัวเองคิดหลายบัดนี้คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เห็นบ่พี่น้องอย่าว่าแต่ซ้อเขียวเถาะพี่น้องเฮือนล่ะบ่ได้แตกต่างกันดอกคนเฮาแม่นบ่พี่น้องสู้ไปค่ะพี่น้องคะซ้อเขียวก็เห็นชีวิตหลายๆคนที่เข้ามาทักกับซ้อเขียวเนาะอ่ามีเทิงคนบอกหาเมียให้แน่หาผัวให้แน่อยู่หั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่ซ้อเขียวหาให้จังได๋จังได๋ซ้อเขียวสิไปหาผัวหาเมียให้คนใดเออตั้งแต่เจ้าของก็หาบ่ถูกใจอยู่ยังหาได้พอส่ำนี้นึงพี่น้องเอ้ย <laughs> เนอะจังได๋สิไปหาให้คนใดกรุณาหาเอาเองโลดเด้อเรื่องมื้อนี้ซ้อเขียวซอยบ่ได้แต่บอกหาเลขนี่โอเคนะคะอืม ให้หาให้นี่บ่แม่นสถานอ่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกบริษัท จัดหาคู่เหรอนะคะ เอาจังซั่นโลดบ่พี่น้องโอ้ยเข้าไปเบิ่งในเพจในพี่น้องเอ้ยในเพจหาคู่นั่นน่ะ มันคือหลายแท้ เพจหาคู่น่ะเจ้าสิเอาประเทศใดคู่ครองหั่นน่ะอดเข้าไปหาเบิ่งแหน่พี่น้องเสิร์ชเข้าไปเบิ่งสิได้รู้สิได้เห็นนะคะหรือว่ามาใกล้ๆใกล้ตาใกล้ตีนจังซี่บ่พี่น้องเห็นอยู่ใกล้ๆนี่แต่ว่าบ่บ่คิดมักแม่นบ่พี่น้องเอออยากเห็นไกลๆมักไกลๆจังซี่บ่ หรือว่าจังได อันผู้อยู่ใกล้ๆเขาแนมอยู่ก็บ่เบิ่งแม่นบ่ผู้ไกลๆซาวไปก็บ่ถึงแต่ว่าคือใจฮักใจมักเขาแท้จังซี่บ่พี่น้อง อันเว้าพื้นหาคู่ให้คนนี่ เว้าพื้นหาคู่ให้คนนี่หาบ่ถูกดอกนะคะ ย้านบ่ถูกใจเพิ่นนะคะ คันบอกหาเลขนี่ไวโพดนะคะเอ่อแต่ซ้อเขียวก็พยายาม เฮ็ดเอาเองนะคะฝึกเองเฮ็ดเองในสูตรนะคะที่อาจารย์เพิ่นให้มาเนาะพ่อสารวัตรก็มีคนถามข่าวอยู่นะคะ ถามข่าวถึงพ่อสารวัตรอยู่นะคะว่าเป็นไงมั่งนะคะ <coughs> พ่อสารวัตรก็ยังบ่ทันดีขึ้นค่ะพี่น้องเออ ก็ ก็คือว่าล่ะเนาะผู้เฒ่าแล้วป่วยก็ทรุดลงเป็นธรรมดาแต่ก็ ยัง ยังไม่ดี ยังยังบ่อยู่ในห้าสิบห้าสิบนะพี่น้อง ก็ความหมายว่า พ่อเพิ่นก็ยังกินข้าวบ่ทันได้ยังขมปากขมคออยู่คือเก่าเนาะ อ่าก็บอกมื้อนั้นก็บอกแนะนำพ่อไปโทรไปหาพ่อให้พ่อกินน้ำมิโลบอยกินแบบบ่ต้องกินหลายดอกกินเพราะเป็นยานะคะครึ่งแก้วนี่ก็พอวันละครึ่งแก้วก็พอนะคะบ่แม่นกินดึกเอาอึกเอาอึกเอาคือกินน้ำนี่บ่แม่นเด้นะคะกินเพราะเป็นยานะคะแล้วก็ อ่า เส้นไปบีบเส้นคลายเส้นคลายเอ็นเอ็นท้องเอ็นหยังเนาะเอ็นไหล่เอ็นแขน รู้จัก เส้นถ้าถ้าเป็นไปได้คือเอ็นท้องเนาะพี่น้องอ่าน้ำเอ็นท้องนี่สำคัญอยู่เด้นะคะแต่กินข้าวอย่าไปบีบเด้อพี่น้องคันกินข้าวอิ่มไหมนะ แล้วก็น้ำแขนน้ำขาบีบผ่อนคลายกันไปพี่น้องผู้เฒ่าบ่ได้บีบแห้งดอกค่อยจับค่อยบายเออคันแม่นอยู่ใกล้ซ้อเขียวนี่ปีนแคมแล้วฮอดแล้วเดี๋ยวนี้นะคันแม่นรวยแน่นี่บินไปแล้วเดิเดี๋ยวนี้นะฮอดแต่โดนแล้วเด้เดี๋ยวนี้บ่ได้มานั่งเว้าอยู่นี่เด้นั่งเว้าอยู่ไสก็ได้ได้งานนี่แม่นบ่เฮาเอาปากไปนำแหมความสามารถอยู่ที่เฮานี่แหมเอ่ออุปกรณ์เราก็ถือติดตัวไปด้วยเราไปพูดที่ไหนก็ได้เลขนะไม่ได้จำเป็นต้องนั่งอยู่บ้านมันขาดเงินทุนทรัพย์นี่แหละพี่น้องคันสิไปหาไปเยี่ยมไปยามก็ได้เอออยากไปแต่ที่บ่แม่นว่าบ่อยากไปคิดฮอดอีพ่อแต่ที่ยังไม่เคยเห็นหน้ากันแต่มีความรู้สึกว่าผูกพันมากมากค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังคือเพิ่นเป็นพ่อแต่ศาสตร์ปางก่อนก็บ่จักมันเป็นความผูกพันค่ะเอาถ้าบุญมีวาสนาส่งซ้อเขียวคือสิถือเลขถือหวยรวยเบอร์ได้ลงไปหาอีพ่ออยู่ดอกเนาะค่ะให้พ่อสุขภาพแข็งแรงสาธุเด้อบุญผู้ที่ผู้ขาซ้อเขียวได้เฮ็ดมาให้ไปฮอดไปถึงคุณพ่อสารวัตรให้หนุนนำคุณพ่อสารวัตรให้ช่วงให้เศร้าให้ไปซอยเกื้อกูลหนุนนำให้พ่อสารวัตรมีสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นดีวันดีขึ้นในเร็ววันนี้ด้วยเถิดสาธุ <coughs> พักนี่ก็เร่งทำบุญด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่เร่งทำบุญทำบุญตลอดทำบุญทุกวันนะคะบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายหยัง <coughs> เวลาไปทำบุญก็บ่แม่นว่า อ่าเอามาเว้าเอาเด้พี่น้อง เฮาบ่ได้จำเป็นต้องถ่ายคลิปกันที่เราทำบุญหรือเราจะไปไหนมาไหนเราไม่จำเป็นต้องถ่ายทุกช็อตใช่ไหมคันอยากได้ชุดทุกช็อตเข้าห้องน้ำก็สิถ่ายเอาซั่นบ่แม่นบ่พี่น้องอ่า การทำบุญนี่แล้วแต่โอกาสเด้พี่น้องเสถ่ายซุมื้อก็ได้ไปทำบุญจะไปเมื่อได้ถ่ายไม่ได้เจ้าไปไสเจ้าไปถ่ายให้เพิ่งแนงสิถ้ามีคนบอกว่าไปไหนถ่ายไปด้วยให้เห็นหน่อยซ้อเขียวไปไหนแต่ละวันซ้อเขียวไปไหนแต่ละวันเอาเอาไหมถ้ามีคนมาว่าจังซั่นซ้อเขียวสิจัดการให้เลยมื้อนี้สิเดินทางไปนี่เด้อถ่ายรถ ขี่รถอยู่กับถ่ายคลิปไปบ่พี่น้องขี่รถนำเส้นทางกับถ่ายคลิปไปบ่พี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ด TikTok อยู่อืมให้พี่น้องเบิ่งนะคะในเฟซกะ ในเฟซกะเฮ็ดอยู่นะคะเฟซกะโดนๆจะลงเทื่อนึงนะคะพี่น้อง ก็ บ่ค่อยมีเวลาเล่นเฟซนะคะ อะไรอ่ะ อืม บ่มีเวลาเล่นเฟซดอกพี่น้องอืมเดี๋ยว พี่น้องก็ทักมาหยังแนวผู้นี่อ่ะไปเข้าไปติดตามตัวเลขแนวทางของ หวยรัฐบาลไทยของเซียนอุดรแล้วก็มี ดี เอ็น เอ ด้วยนะคะพี่น้องเจอกันที่ ดี เอ็น เอ ด้วยนะคะพบปะกันตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรงวดวันที่ สิบหกเมษายนหกสิบเจ็ดกันได้เลยจ้า ก่อนจะไปพบปะกับตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรเรามาดู ดี เอ็น เอ กันก่อนนะคะ นี่เก้าศูนย์น่ะเห็นบ่ วิ่งเด่นบนล่างนี่วิ่งเด่นบนล่างนี่เห็นบ่เก้ากับศูนย์นั่นพี่น้องกอดข้อกันมาอีกเห็นบ่ นั่นล่ะตัวเลขแนวทางอย่าไปกินไก่อย่าไปหาจับคู่พุ่นขึ้นมาเมืองเกื้องอยู่ อ๋อ ให้เห็นแบบชัดๆนี่ล่ะขึ้นตั้งแต่ตัวแรกพุ่นงวดสิมานี่มันสิมาออกแบบนี้บ่ไปเบิ่งดูว่ามันสิเป็นตัวใดบัดพี่น้อง พวนตัวนี้เก้าแปดพุ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้องวดวันที่สิบหกมีนาคมไอเมษายนนี่เนาะเซียนอุดรนี่ อ่า วิ่งเด่นบนล่างเก้ากับแปด จับคู่ให้ดีแล้วพี่น้องมันอาจจะมากเก้ากับแปดนี่แหละพี่น้องกอดข้อกันมาอีกเหมือนเดิมตัวประกบมีห้ามีหกมีสามมีสองนะคะระวังให้ดีรวด ระวังตัวประกบกับตัววิ่งนี่พี่น้อง อ่าตัวจับคู่บัดนี้มีเก้าห้าเก้าหกเก้าสามเก้าสองแปดห้าแปดหกแปดสามแปดสองนะคะตัวเด่นเก้าห้าเก้าสามแปดห้าแปดสามตัวกันหกสามค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะอ่านี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้พิจารณาเนาะชอบก็จัดขัดกะผ่านบ่มักกะบ่ได้ว่าค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีกินสุขุสุขคนมีเงินไหลกองทองไหลมาเข้าสู่บ้านสู่เฮือนค่ะพี่น้อง สรุปอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับเซียนอุดรนะคะงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด วิ่งเด่นบนล่าง เก้า กับ แปด นะคะ ตัวประกบมี ห้า มี หก มี สาม มี สอง จับคู่เด่นมี เก้า ห้า เก้า หก เก้า สาม เก้า สอง แปด ห้า แปด หก แปด สาม และ แปด สอง นะคะ ตัวกัน หก สาม ค่ะ ตัวเด่น เก้า ห้า เก้า สาม แปด ห้า แปด สาม ค่ะ พี่น้องเอาแคปหน้าจอโชคดีมิใช่กันสุขุสุขคนค่ะเจริญรุ่งเรืองหุ่งเฮืองเรืองเหลี่ยมค่ะ พี่น้องคะ
มันเป็นอย่างนั้นเหรอแม่
เอาสุขภาพ ค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนค่ะอำลาพระจากเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าแม่อยากรวย